สวัสดีครับพี่ปั้นคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้จะมาลุยคณิตวันละนิดนะฮะวันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเลย นะน้องก็จะแบบเฮ้ยมันคือบทอะไรวะเนี่ยโจทย์แบบนี้อันนี้เป็นข้อสอบแพท1ของจริงนะเป็นเดือนมีนาจะดีกว่าถ้ามีเธอปี65นะฮะ จริงๆแล้วเป็นบทสถิติเป็นแนวโจทย์ปัญหาเลยที่เรียกว่าไม่เชิงโจทย์ปัญหาแบบจ๋าซะทีเดียวหรอกแต่ว่าเป็นแนววิเคราะห์ข้อมูลแล้วกันให้เนี่ยแผนภูมิแท่งมาเงี้ย ข้อมูลได้มันยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยตามนี้เลยก็คือมีซาลาเปา3ไส้นะมีไข่เค็มลาวาช็อกโกแลตลาวาไส้ผักรวมมิตรนะไข่เค็มลาวาสีฟ้านี่เนาะแล้วก็น้ำเงินน้ำเงินนี่เนาะช็อกโกแลตลาวาสีส้มๆนะแล้วก็ไส้ผักรวมมิตรสีเทาๆนี่โอเคไหม รวมกัน3ไส้นี่เนาะเขาบอกว่าเนี่ยก็คือไปสำรวจมา3วัน วันที่1จดมาวันที่2จดมาวันที่3จดมาโดยลูกค้านี่ก็ชิมซาลาเปาอ่ะไส้ที่1ไส้ที่2ไส้ที่3เชิญกินตามอัธยาศัยกินเสร็จช่วยโหวตให้กูด้วย ชอบไส้ไหนเยอะสุดบอกกูหน่อยอ่ะ ชอบเสร็จก็โหวตเนาะวันแรกเนี่ยพบว่าชอบไข่เค็มลาวา40%คนสมมติไอ้40%แปลว่าสมมติสุ่มมา100คน40คนชอบไข่เค็มลาวา40คนชอบช็อกโกแลตลาวาและ20คนไส้ผักรวมมิตรอย่างนี้เนาะ วันที่2ก็มี30%ชอบไข่เค็มลาวา45%ชอบช็อกโกแลตลาวาแล้วก็ อีก25%ชอบไส้ผักรวมมิตรอะไรเงี้ยวันที่3ก็ตามภาพนี้เนาะคือทั้งหมดมันรวมได้ 100% ตรงเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นร้อยละไม่ใช่จำนวนคนนะแต่เดี๋ยวสุดท้ายมันให้หาอะไรอ่านต่อ จากการสำรวจข้อมูลพบว่ามันอาจจะมึนๆนิดนึงนะข้อนี้นะอ่านครั้งแรกแบบโอ้โหข้อมูลมันเยอะว่ะเฮ้ยแต่จริงๆไม่ยากเลย ขอใช้คำว่าโคตรง่ายได้ไหมอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะคือมันง่ายจริงๆเว้ยถ้าเกิดน้องแบบจับหลักได้รู้ว่าต้องอะไรมาชนกันต่อเนี่ยทำได้เลยอ่ะ <coughs> สำรวจวันที่1ชอบไส้ผักรวมมิตรผักรวมมิตร60%เอ้ย60คนผู้ผิดชอบไส้ผักรวมมิตร60คนระวังสับสนนะมันมีไข่เค็มลาวากับช็อกโกแลตลาวานะลาวาเหมือนกันแต่คนละอันนะโอเคนะ อ่ะนี่ให้มาละ60คนโอเคไส้ผักรวมมิตรวันแรก60คนติ๊กมาเลย60คนตรงนี้นะ <coughs> เสร็จปุ๊บจำนวนลูกค้าที่ชอบไส้ไข่เค็มลาวาจากวันที่2เนี่ยน้อยกว่าไข่เค็มลาวาในวันที่3อยู่1คน ก็คือไข่เค็มลาวาเนี่ย คือสีน้ำเงินน้ำเงินนี่เนาะไข่เค็มลาวาวันที่2เนี่ยน้อยกว่าวันที่3อยู่1คนเนี่ย น้อยกว่าอยู่1คน เอาไงดีวะนี่ตรงนี้น้อยกว่าอยู่1คน โอ้เดี๋ยวค่อยแทนตัวแปรแล้วกันเดี๋ยวว่ากันทีเนาะ <coughs> คราวนี้จากวันที่1ถึงวันที่3เนี่ย มีคนชอบไส้ไข่เค็มลาวาเนี่ยทั้งหมด229คน งั้นเดี๋ยวเรามาลองหาข้อมูลกันดิ ทำยังไงดีวะทำยังไงดีวะเนี่ย เนี่ยแล้วโจทย์มันก็ถามอีกโอ้สำรวจวันที่2นี่นะชอบช็อกโกแลตลาวามากกว่าไส้ผักรวมมิตรอยู่กี่คน ผมนะค่อยๆค่อยๆเราต้องแปลงร้อยละให้เป็นจำนวนคนเว้ยถ้าน้องแปลงเป็นจำนวนคนได้ถามอะไรก็ไม่หวั่นไหวจริงปะ ค่อยๆหยุดตรงนี้ก่อนเริ่มต้น60คนร้อยละ20เอ๊หาต่อได้ปะ อันเนี้ย คือ <coughs> สุดท้ายข้อนี้พูดถึงแต่ไข่เค็มลาวาไข่เค็มลาวาคือตรงนี้ลูก จึ๊บจึ๊บจึ๊บถูกไหมไข่เค็มลาวาคือช่องสุดท้ายเนาะ หาเป็นคนก่อน น้องว่าถ้าร้อยละ20มี60คนร้อยละ40น่าจะกี่คน มันก็น่าจะ120คนไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่คล่องใช้วิธีนี้ สมมุติตรงนี้ x คนตรงนี้ y คนตรงนี้ z คนก็ได้ไม่ว่ากันนะแล้วเราพบว่าตรงนี้คือร้อยละ20ของทั้งหมดมี60คนเราก็จะเขียนแบบแอบทดตรงนี้20ส่วน100ของ x เท่ากับ60แล้วเราก็แก้เลขมา20กับ100ก็ตัดเนี่ย1กับ5อย่างนี้เนาะแล้วก็ย้ายข้าง x ไปก็เป็น300โอเคแปลว่าหมดเนี่ยวันที่1มี300คนนะครับวันที่1มี300คนอย่างนี้ เราก็ได้แล้วโอเคแล้วชอบไข่เค็มลาวาร้อยละ40นี่มันคือกี่คนนะก็ 40% หรือร้อยละ40ของ300มันก็ออกมาเป็น120เงี้ยแต่พี่มองว่า แต่120มัน2เท่าอะง่ายกว่าเยอะเลยก็20ไป40ก็2เท่าปะเนี่ยเขียนแค่นี้พอละจบ โอ <coughs> เคปะเสร็จแล้วคราวนี้ ไข่เค็มลาวาเนี่ยเขาบอกว่าวันที่2เนี่ยน้อยกว่าวันที่3อยู่คนหนึ่งแปลว่าเราต้องติดตัวแปรละไอ้ตรงเนี้ยทางที่ดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ยนี่มันร้อยละ30เฮ้ยนี่มันร้อยละ25นี่ทำไมมันน้อยกว่าวะก็วันนี้อาจจะสำรวจคนน้อยไงวันนี้สำรวจคนเยอะจำนวนคนเยอะกว่าอย่างนี้เนาะ ให้แทนเยี่ยงนี้ลูกเป็นพี่นะพี่แทนเป็นตัว A แล้วกันนะนี่เป็น A บวก1งี้ อันนี้ A คนอันนี้ A บวก1คนบางคนบอกพี่ปั้นถ้าเกิดดูแทน A นี่ A ลบ1ได้ไหมได้คำตอบเหมือนกันลูกไม่ต้องตกใจเนาะแต่แค่ว่าหาให้เจอแล้วกันว่าตรงนี้มันกี่คนน่ะโอเคปะ ขอแค่ให้มันน้อยกว่าอยู่1จริงคือให้ไข่เค็มลาวาวันที่2มันน้อยกว่าวันที่3อยู่1คนจริงๆโอเคปะระวังสับสนไข่เค็มลาวากับช็อกโกแลตลาวานะเว้ย ไข่เค็มกับช็อกโกแลตต่างกันนะมันตึ้มตึ้มตึ้มนะคนละอันนะอ่ะคราวนี้ คือตอนนี้เราต้องพยายามเชื่อมให้ได้ว่า ไอตัวร้อยละเนี่ยมันเทียบเป็นคนได้ยังไงตอนนี้เราผ่านช่องแรกแล้วเดี๋ยวช่องอื่นต้องทำได้ ตอนนี้เราวิ่งมาที่ตัวไข่เค็มลาวาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ต้องมี229คน นี่คือสิ่งเดียวที่เรารู้ถูกไหมซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวามี229คนโอเคไข่เค็มลาวาใช่ปะ229คนนี้มาจากอะไรบ้างลูกมาจาก120บวกกับ A แล้วก็บวกกับ A บวก1ป่ะถูกไหม มันคือ120บวก A บวก A บวก1จริงไหมมันคือ3ช่องนี้นะเพราะฉะนั้นก้อนนี้เลยเว้ยมันก็รวมกันเท่าไหร่อะย้ายข้างคิดเลขให้เลยเลยไหม120บวก1 121 229ลบ121เหลือ108 108เท่ากับ 2A โอ้ยเป็นกระดาษเลยฮะ double A A จะกลายไปเลยลูก A 54ฮะโอ้ไหววะ ยากว่ายากกว่าตรงนี้ไม่ยากเลยครับแน่น้องปั้นก็ตอบมาอย่างรวดเร็วฮะนี่อัดแห้งไว้อย่างนี้แหละนะ A เป็น54ตอนนี้เราก็ได้ละอันนี้54อันนี้ก็ต้องเป็น55ป่ะถ้าเขียนต่อนะถูกไหม แปลว่าเนี่ยสวัสดีไข่เค็มลาวาเนี่ย ในวันที่2เนี่ยมีคนชอบอยู่54คนไข่เค็มลาวาในวันที่3มีคนชอบอยู่55คน ขอนิดนึงแทรกนิดนึงบางคนอาจจะมีถามพี่ปั้นถ้าตรงนี้ a ลบ1ตัวนี้เป็น a คำตอบจะได้อะไรหนูจะได้ a เป็น55แต่ตัวนี้ก็54อยู่ดีค่าเท่ากันเป๊ะเลยลูกไม่ต้องตกใจเนาะ ตอนนี้ เรารู้ร้อยละหมดแล้วเรารู้จำนวนคนครบและทั้ง3ช่องพี่เชื่อว่าถ้ารู้จำนวนคนนี้เทียบได้แล้วร้อยละ30มี54คนร้อยละเท่าไหร่เนี่ยพี่ว่าหาต่อได้แล้วจริงไหม พร้อมไปต่อยัง พร้อมไปต่อไหม พร้อมเถอะนะมา3 2 1ลุยต่อตอนนี้เราต้องหาลูกเราต้องหาว่าชอบช็อกโกแลตลาวามากกว่าไส้ผักรวมมิตรกี่คน ช็อกโกแลตลาวาตรงนี้ <coughs> ผักรวมมิตรตรงนี้ มากกว่ากันอยู่กี่คน ถ้าเอาแบบเต็มยศก็คือ คนทำเต็มยศหรือทำรัดวะพี่ขอทำรัดได้ไหมรัดก่อน ถ้าเอาแบบรัดเลยนะ ง่ายๆนะตอนนี้เรารู้แล้วว่าร้อยละ30ของวันที่2เนี่ยคือ54คน ร้อยละ30หรือ 30% ของวันที่2เนี่ยมีค่าเท่ากับ54คน ถูกไหม และเรากำลังจะตาหามหรือตามหาว่าอีช็อกโกแลตลาวาเนี่ยมันเยอะกว่าผักรวมมิตรอยู่เท่าไหร่45กับ25เนี่ยเอาจริงนะมันต่างกันอยู่เท่าไหร่ลูก 20% มาร้อยละ20เราก็มาหาต่อว่า 20% เท่ากับเท่าไหร่จบ ถูกไหม 30% เป็น54 20เป็นเท่าไหร่เนาะ มันก็จะเป็น54คูณด้วยเลยลูก20ส่วน30มันก็คือลดลงอะ เทียบสัดส่วนบัญญัติไตรยางศ์อย่างนี้เลยเนาะ ถูกไหมหรือบางคนก็เอา54ส่วน30จะได้รู้ว่า 1% คือเท่าไหร่แล้วคูณ20ทีเดียวตุ๊บออกเลยมันก็จะตัดได้เนี่ยอันนี้ตัด0ตัด0เอา3ตัด54เหลือ18ป่ะ18คูณ2 36เนี่ยในห้องสอบพี่ทำแบบนี้เลยแล้วก็ตอบเลยจึง แป๊บเดียวไม่นานลูกถ้าน้องทำคล่องๆเนาะแต่มันต้องเชื่อมข้อมูลไง ต้องเชื่อมข้อมูลไงคือเรารู้ตรงนี้อ๋อโอเคร้อยละ20มี60คนแปลว่าร้อยละ40ต้อง120คน แล้วคราวนี้ไข่เค็มลาวาก็คือ3หน่อเนี้ยรวมกันจะมี229คน เขาบอกว่าวันที่2น้อยกว่าวันที่3อยู่คนนึงวันที่2เป็น A วันที่3เป็น A บวก1ไปเลยแล้วก็ป้าบป้าบป้าบ3ตัวนี้บวกกันได้229แก้ออกมา พอแก้จบปุ๊บเราก็รู้แล้วอ๋ออันนี้54พอเรารู้54 30% ของก้อนนี้ของ y ได้54แล้วคู่นี้ห่างกันอยู่ 20% จะเป็นเท่าไหร่ ก็คือเราหาแค่ผลต่างเลยเพราะก็ถามว่าเนี่ยช็อกโกแลตมากกว่าไส้ผักเท่าไหร่แค่นั้นเอง อันนี้คือวิธีลัดเนาะแต่ถ้าเกิดเจ้าเต็มหน่อย พี่ปั้นหนูไม่คล่องขนาดนั้นอ่ะค่อยๆได้ปะแบบเนี้ยได้ตรงนี้จบที่ตรงนี้ละร้อยละ30มี54คนหนูยังไงต่อได้บ้างอ่ะเราก็ตั้งนี้ลูกมันเป็นร้อยละ30ของ y ปะ30ส่วนร้อยของทั้งก้อนก็คือ y เนี่ยคิดเป็น54คนแล้วก็มาค่อยๆแก้ได้ลูก อ่ะตัด0ตัดนี่เข้าไปเนาะมันก็จะได้ y เท่ากับไปลูกเอา54มาคูณด้วย10ส่วน3นะฮะอ่ะคิดให้เลยได้180ก็ตัดไปเนี่ย18คูณ10ได้180แปลว่าวันนี้วันที่2เนี่ยสำรวจคนทั้งหมด180คน นะฮะ โอเคไหมอันนี้คือไข่เค็มนะลูกไข่เค็ม อันนี้คือไข่เค็มลูก ไข่เค็มลาวา อ่ะแต่ถ้าเกิดช็อกลาวามีเท่าไหร่ลูกช็อกลาวาถ้าช็อกลาวามันเป็นร้อยละ45เนอะก็45ส่วนร้อย คูณ180แล้วถ้าเกิดว่าอะไรอ่ะไส้ผักเขียนว่าผักเฉยๆนะเป็นร้อยละ25ก็25ส่วนร้อยคูณ180นี้เนาะ เนี่ยก็จะได้จำนวนคนออกมาแต่พี่ว่าแบบนี้เสียเวลาไม่เร้าใจเลยอ่ะ อันนี้เอาตัดหาร20เหลือ9หาร20เหลือ5นี่ตัดนี่เหลือ9เหมือนกัน5 9 15 9 9 8 1อันนี้81คนช็อกโกแลตส่วนอันนี้ก็ตัดเอา25ก็1นี่4เงี้ยเอา4ตัดกันนี่เหลือ45ก็คือได้45เลย มันคือ45กับ81เนี่ยก็เอา81ไปลบ45ก็คือชอบช็อกโกแลตลาวา81คน ชอบใส่ผักลาวา45คนลบกัน36คนก็ได้เหมือนกันลูกแต่พี่ว่าทำแบบนี้คูลกว่าเยอะเลยโอเคปะก็จบแค่ประมาณนี้นะครับยากไหม อันนี้พาตะลุยแล้วก็กึ่งๆค่อยๆ recap ให้ด้วยเนาะจริงข้อนี้ทำ พี่เชื่อว่าถ้าทำคล่องๆ4นาทีทันนะ PAT หนึ่งปกติมีเวลาข้อละ4นาทีนะ4นาทีน่าจะทันนะพอไหวแต่ทำครั้งแรกอาจจะยากหน่อยไงแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มมีประสบการณ์แล้วรู้ว่าเฮ้ยแบบนี้มันทำแบบนี้ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยก็น่าฝึกนะพี่ว่า A level หลังจากนี้ ทั้งคณิต1ทั้งคณิต2มีโอกาสเจอแบบนี้นะ พูดเลยว่ามีโอกาสนะลูกพอสมควรเลยแต่ว่าถ้าเป็นคณิต2ก็แบบเนี้ยแต่อาจจะง่ายกว่านี้หน่อย ถ้าอันนี้มันก็ค่อนข้างเทไปทางคณิต1เนาะคือมันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับแบบว่าต้องมานั่งแบบเทียบเทียบเทียบหลายช่องเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เกินกำลังนะพี่ว่าไปลองฝึกกันได้แนวนี้สำคัญมากคือการวิเคราะห์ข้อมูลข้อสอบหลังจากนี้ไม่ถึกไม่อลังการละแบบวัดเซนมองออกปะวะ จับมาเชื่อมกันสักนิดซิแล้วก็อ๋อทำยังไงอ๋อมันเป็นงี้36ตอบได้เลยนะครับเย่จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะแล้วก็อยากให้ติวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือติวแล้วชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับใต้คลิปเลย เย่บ๊ายบายเย่